สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบเพาะกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ พี่น้องเบิ่งสภาพออฟฟิศ เตียงนี้กลายเป็นออฟฟิศนะครับ นี่คือตู้เอกสารนะครับทั้งเอกสารทั้งไอ้พระนะครับ นี่คือร่างนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ร่างนี้ก็พระพุทธรูปครับ ซึ่งยังบ่ทันมีหม่องเก็บนะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เป็นพระพุทธรูปเป็นเอกสารซองสั่งจ้องเสือนะครับ หลังจากที่ประกาศไล่ซื้อออกไปนะครับ เมื่อคืนไอ้พ่อพ่อแม่ FC ที่ร่วมมอบมาไล่ให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะก็มีเพิ่มมาอีกครับนี่เพิ่มมาด้านบนนะครับ พ่อพิชิต นี่ก็คาถาอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าเหตุให้เศร้าปวดขานะครับ แล้วก็พ่อสกุลนะครับ อันนี้ก็ยอดเงินเหลือจากค่าจ้องเสือนะครับ แม่มัดเกาหลีนะครับ นี่ก็เหลือจากค่าจ้องเสือนะครับ แม่เพิ่นก็ให้เป็นมาไล่น้องนะครับ แม่มัดเกาหลีนะครับเนี่ยรายสื่อยาวเหยียดครับร่วมเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น 13,740 บาทนะครับแล้วบาโทนก็สิเพิ่มให้น้องอีก 10 บาทนะครับ พี่น้องเป็น 13,750 นะครับ นี่ได้มาไล่จากบ่าวโทนครับ 10 บาท อีหลาหน่อยเฮ้านะครับนี่สิอ่านซื้อทีละคนทีละคนในตอนมอบให้น้องเนี่ยอ่านซื้อทีละคนเลยเลยพี่น้อง <laughs> ยืนรับกันแบบขาแข็งกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็สิส่งให้แม่หน่อยนะครับ ให้แม่หน่อยไปเขียนไอ้รายชื่อติดมาไล่ให้นะครับ พี่น้องน้องกำลังตื่นครับ เดี๋ยวออกมาจักหน่อยนี่แหละพี่น้องได้สิมอบ ก่อนเดินทาง ตื่นมารับเงินรับทองนะครับ เบิ่งรายชื่อทีละ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่านชื่อเพิ่นก่อน
ขอบคุณโอ้ยอ่านบ่ออกตัวหนังสือ
มานี่ ลายมือแพทย์เบิ่งสิอ่านให้ฟัง พ่อพิชิต 500 พ่อสกุล 190 แม่มัดเกาหลี 500 พ่อสิริชัย 500 พ่อรัชพล 500 พ่อคม 500 แม่นก 200 พ่ออุทัย 500 พ่อวิษณุไต้หวัน 500 พ่อนฤทธิ์ 500 FC ไม่ประสงค์ออกนาม 300 พ่อรัก 100 พ่อเป็ด101นะ ไม่ใช่พ่อเปิดนะ พ่อเป็ด101 400 พ่ออินทศร200 พ่อพรพิมลสุพรรณบุรี 800 พ่อฮักอำนาจเจริญ 1,000 พ่อหันษา 250 FC พลังเงียบ 500 พ่ออภิชาติ 200 พ่อสงัด 350 พ่อฐานพัฒน์
แต่ลูกสาว
100 FC ชัยนาท 1,000 พ่อสศิการ 200 แม่อมรรัตน์ 250 นี่พ่อสายันบอกว่าขอให้น้องอวยพรให้แม่ทองคำหายป่วยหน่อย 200
ขอให้แม่ทองคำหายไวๆเด้อจ้า
แม่เมย์กับพ่อต่าย
ยังไง
500 พ่อวีรยุทธ์ 200 พ่อสุภชัย 300 พ่อปัญญา
อย่าถุงคิวเลย
500 และก็พ่อโมด 2,000 รวม
13,700
13,740 บาท
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
และก็มีพิเศษจากลุงโทนอีก 10 บาท
อู้
ว้า
10 บาท
10 บาท 10 บาทก็โอนมา
ขอบคุณค่ะ
พิเศษจากลุงโทน 10 บาท มันก็เลยเป็น
ขอบคุณค่ะ
13,750
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยจ้าที่โอนมาไล่ให้ล่ะ
กินข้าวเร็วเร็วเร็ว
ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยด้วยจ้า
กวางเราเนี่ย กวางกับพอลูก
ส่งมอบนะ นับนะ
อ่ะโทษ
ครบหรือเปล่า
จะได้กินมันก้อนบ่
นับ อัน 10 บาทนั่นต้องนับเด้ พิเศษ
โอ้ย แต่อยู่นี่ยังว่าปากเอาอยู่
เมื่อคืนเนี่ย
ส่งมอบเรียบร้อยนะครับสำหรับ
โดนปั่นเขาจีปั่นใหญ่พอ
พ่อพ่อแม่ FC สาย
ลุงเกือบตาย
ที่ บูชาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่หมุนกับที่
จี้แข็ง
สั่งจ้องเสือเข้ามาแล้วก็โอนมาเป็นมาลัยหนองน้ำนะครับ รวมแล้วก็ 13,740 บาทนะครับ
น้องว่ามัน
พี่น้องกะ
ว่าเจ้ายังบอกอยู่
จาก ลุงโทนไปอีก
ว่าเจ้า
10 บาทครับ พิเศษ <laughs>
ไล่เขาเจ้าไล่เขาเจ้า
เป็น 13,750
ที่สังเกตจังหวะ
มันต้องเพิ่มอีกให้มันเป็น
นั่งเฮี้ยงกันสามคน
เห็นหัว
สังเกตว่านั่งเฮี้ยงกันสาม
เห็นหัวคุณหญิง
เขาจุ่มใส่กันว่า
เออ อันนั้นมีโศกค่อยว่ากัน
เอาหัวมัน
อันนี้เอาไปก่อน 10 บาท เป็นโชคเป็นเคล็ด
สีเดียวกัน แต่พอลุงสี
นะตื่นมามื้อนี้ก็รับ
ว่าจะดีหรอ
มาไล่นะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ
อะไรคือ
<laughs> ลายสือจนหล่นหน้ากระดาษนะครับ
ที่พ่อลุงเดา
โดนเขียน
ว่าอะไรเถอะ
จะหลวงหัว
ครับพี่น้องก็ หลังจากที่
ต่างมัน
รับ
บ่ติด
มาลัยแล้วนะครับน้องก็
มันหนอ
กินข้าวครับ
ยังหัวมัน
ก่อนที่สิไปแต่งตัวเตรียมของนะครับ เพราะว่าเดินทางรอบนี้ก็ น่าจะ
เจ้า
ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ ไป 101
โอ้ยยังขาดอยู่400
เฮ้ย
250
มันปานนั่นเนาะ
ขาดเท่าไหร่ก็
ยังหัว
ไอ้เงาไอ้เงา
เงาไหลอ่ะ
วัน
รับมาได้เรียน
ขึ้นแดงสิเด่นหมอลำมือ
14,000
ขาด250สิเป็น 14,000 วะติ
ยื่นเหี่ยวไหลอ่ะ
โอ้ย
ขาด250สิเต็ม 14,000 พี่น้องบ่าวโทนอุตส่าห์เพิ่มใส่ให้เป็น50พอแห้งนะ
ปลา
เบิ่งปากไปเลย
อ่ะ รอบนี้ก็สิไปคือเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มื้ออื่นก็จะไปที่โคราชนะครับ แล้วก็จะไปทัวร์ กทม. นะครับ 3 มื้อ ก็สิกลับมาโคราชนะครับ แล้วก็จะมาศรีสะเกษในอีก 1 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ พี่น้องก็ไปเป็นกำลังแรงใจกันได้เด้อครับ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใด ส่วนเรื่องเสื้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับเนาะโอนเงินมาแล้วก็เสื้อมาล็อตแรกนะครับ ประมาณวันที่ 5 นะครับ ถ้ามาเราก็จะทยอยส่ง ทยอยส่งให้เลยนะครับ คนที่จองก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ คนที่จองทีหลังก็จะได้ทีหลังตามลำดับนะพี่น้องเนาะตามลำดับบางคนจองมาตั้งแต่วันที่ 22 นะครับตั้งแต่วันที่ 22 23 24ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 หรือ 25 นี่ละพี่น้อง แล้วก็ปิดสั่งจองไปนะครับ เพราะว่าคือตอนเฮาโพสต์ตอนแรกนะคือว่าไอ้ต่อเตยโพสต์น่ะคือตอนนั้นน่ะเฮาได้คุยกับทางวงแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันพร้อมที่สิโพสต์อย่างเป็นทางการทางเพจนะครับกลัวมันบ่ทันเสื้อมีบ่ทันมีเสื้อส่งนะครับเฮาก็ได้สั่งร้านไปแล้ว แต่ว่าพอเปิดอีหลี มันก็บ่พอบ่ทันอีหลีครับพี่น้อง <laughs> เป็นความฮักความแพงนะครับ เป็นความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่ FC เนาะครับเนาะที่อยากสิได้เสื้อที่ระลึกจากครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ซื้อเสื้อแล้วก็โอนมาลัยให้น้องนำนะครับก็ถือว่ารอบนี้หลายท่านหลายคนนะครับ รวมแล้วก็หมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายซอยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของน้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากคุณพี่น้อง FC ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวไอ้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสนับสนุนทีมงานหลังบ้านในเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เรื่องง่ายอย่างวะ